รรมแผนกสามัญศึกษากลุ่มที่สิบให้มีผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษาสูงขึ้น สี่ เพื่อให้คณะครูบุคลากรและนักเรียนได้แสดงผลงานนวัตกรรมทางการศึกษางานสิ่งประดิษฐ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นของแต่ละโรงเรียน ห้า เพื่อให้นักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันในแต่ละกิจกรรมได้เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนเข้าร่วม การแข่งขันในระดับประเทศ หก เพื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานส่วนต่างๆและประชาชนทั่วไป เกิดความเข้าใจในระบบการจัดการศึกษาของโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดความไว้ใจมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในโรงเรียนพระปริพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษามากยิ่งขึ้น การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากวัดอารามมงคลและโรงเรียนพระปริยัติธรรมโพธิธรรมวิทยาให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดกิจกรรมรวมทั้งภัตตาหารอาหารน้ำปานะน้ำดื่มและได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากผู้บริหารครู และบุคลากรโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญกลุ่มสิบทั้งสี่จังหวัดพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามและนครพนม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญ ท่านสิทธามูลหงษ์ได้กล่าวเปิดการแข่งขันทักษะทางวิชาการโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษากลุ่มที่สิบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามลำดับครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบนมัสการพระครูสุวรรณอักษรานุกิจ ประธานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญกลุ่มที่สิบที่เคารพอย่างยิ่งครับ ท่านพระครูปริยัติโพธิธรรม เจ้าอาวาสวัดอารามมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิธรรมวิทยาเจ้าภาพการจัดงานในวันนี้ ท่านพระครูสิริ ปัญญาธรรอง พระปริยัติธรรมสามัญกลุ่มที่สิบ ท่านเลขานุการกลุ่มสิบท่านพระครูถาวรบุญยโชติ พระคุณผู้บริหารโรงเรียนท่านพระคุณผู้จัดการโรงเรียน คณาจารย์ และลูกๆสามเณรที่เคารพทุกๆรูป เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทั้งสี่จังหวัดอันประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด สารคาม จังหวัดร้อยเอ็ดและก็รักษาการจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านเจ้าหน้าที่คณะผู้ดำเนินงานโครงการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านครับ วันนี้กับผม สิทธามูลหงษ์ผู้อำนวยการกองพุทธศาสนศึกษา ในนาม ปฏิบัติราชการแทนท่านพันตำรวจโทพงศ์พรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง กับอีกบรรยากาศหนึ่งของการจัดงาน ในระดับกลุ่มโรงเรียนของเรา ที่ผ่านมา หลายๆกลุ่ม ไม่ว่าจะไปทางภาคเหนือพระคุณเจ้าไม่ว่าจะไปทางภาคตะวันออก แล้วก็อีสานตอนใต้นะครับวันนี้มายังกลุ่มของเรานะครับ ได้รู้ได้เห็นถึงความแตกต่าง ในกระบวนการในการทำงาน ในกระบวนการในการพัฒนางาน ในองค์ความรู้แล้วก็ องค์ความคิด ของทั้งผู้บริหาร ของคณะครูบาอาจารย์ แล้วก็ลูกๆสามเณร ซึ่งถือได้ว่าการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันก็ตรงกับ ภาวะในโลกยุคปัจจุบัน ที่สังคมได้มีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคใหม่ ได้เคยไปหลายๆที่ได้ก็ได้ไปบรรยาย แล้วก็ได้ค้นคว้า พบว่า ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงถึงขนาดที่ว่าสมัยแต่ก่อนเราบอกว่าโลกเปลี่ยนแปลงทุกๆปี จากนั้นก็ทุกๆเดือน และเวลานี้ลูก ลูกๆสามเณรทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงไปทุกๆวินาที เขาบอกว่า ในหนึ่งวินาทีจะมีแอปพลิเคชัน ใหม่ ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ของพวกเรานะมันจะอยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆในยุคนี้ ทุกๆหนึ่งวินาทีเปลี่ยนไปเจ็ดแอปจะมีเพิ่มขึ้น แล้วลูกคิดดูว่าในหนึ่งชั่วโมงนี้ความรู้มันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ถ้าหากว่าเราไม่ปรับตัวตาม เราไม่เปลี่ยนแปลงตาม นะครับ เราก็จะไม่รู้อะไรเลย และเราก็จะตามโลกไม่ทันและที่สำคัญที่สุด เราก็จะกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อันนี้คือประการหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเรา ส่วนประการที่สองก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์มันก็ยังคงไว้ ได้มารู้มาเห็นในการจัดกิจกรรมนิทรรศการในวันนี้ก็ยังมีความภาคภูมิใจว่าการอนุรักษ์ต้องเคียงคู่กับการพัฒนา ถึงจะไปได้อย่างงดงามและยั่งยืนอันนี้เป็นไปได้แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะทำให้ พระพุทธศาสนาของเราอยู่ยั้งยืนยง ไปตราบทั่วกาลนาน สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเราเอาไว้เมื่อกี้ ครูมาแล้วก็ได้ยินท่านพิธีกรพูดถึงเรื่องประเด็นเก้า ตอนนี้พรบของเราไปถึงไหนแล้วพอพอครูมาเสร็จหลายๆท่านครูบาอาจารย์ก็ดีนะครับผอ.ก็ดีถามเพราะว่าครูก็จะต้องอยู่กับเรื่องนี้โดยเฉพาะในช่วงนี้ ตอนนี้ครม.ของเราก็อนุมัติไปเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ขั้นตอนสุดท้ายครับลูกๆขั้นตอนของการเข้าสู่สนช ซึ่งท่านสุวพันธ์ตันยุวัฒนะซึ่งเป็นประธานวิปรัฐบาลซึ่งดูแลกระทรวงเราโดยเฉพาะด้วย ก็จะถือเข้าไปสู่ในที่ประชุมของสนช เพื่อที่จะให้สนชได้พิจารณาในขั้นตอนสุดท้าย หลังจากพิจารณาเสร็จแล้วก็จะได้ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา และมีผลก็คือหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา พอประกาศเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะออกกฎหมายลูก พระคุณเจ้าทั้งหลายที่ดูแลโรงเรียนอยู่จะมีตำแหน่งเป็นอย่างไรมีชื่อเรียกอย่างไร พี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ในโรงเรียนช่วยโรงเรียนกันมานานจะมีตำแหน่งว่าอย่างไร ก็ต้องไปดูที่กฎหมายลูกซึ่งกฎหมายลูกทั้งหลายในขณะนี้ได้เตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเราก็ได้ยกร่างใช้คำว่ายกร่าง ยกร่างมาจากของสพฐ นะครับของเอกชน อันไหนที่ว่าดีเราก็จะยกร่างมา ทำไมถึงต้องยกร่างก็เพราะว่า ต้องการให้เกิดความรวดเร็ว สิ่งที่เขาทำมาแล้วมันดีแล้วเราก็สามารถยกขึ้นมาได้เลยแล้วก็เอาของเราเข้าไปประกอบ ถ้าหากว่าเราไปออกเป็นกฎกระทรวงของเราเองมันจะช้าและมันจะใช้ไม่ทัน นะครับก็เลยเป็นยกร่างซึ่งตอนนี้ได้เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วทั้งในส่วนของพระปริยัติธรรมสามัญ ทั้งในส่วนของแผนกธรรม แล้วก็บาลีเป็นที่ทราบหรอกว่าต่อไปนี้ลูกๆที่เรียน แผนกธรรมถ้านักธรรมเอกก็เทียบเท่ามต้นมสาม ถ้าเป็น บาลีประโยคสามก็เทียบเท่ามปลายคือมหก ถ้าปริญญาตรีก็ต้องเป็นปริญญาเก้าซึ่งมีชื่อเรียกว่า ชื่อชื่อเรียกโดยเฉพาะนะครับทีนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นกับครูเวลาไปที่ไหนหลายๆที่ว่า ทำไมปริญญาเก้าไม่ได้ด็อกเตอร์ทำไมไม่ได้ปริญญาเก้าเราเรียนมาตั้งเยอะตั้งแยะมากมายมันมีขมวดไว้ในบทเฉพาะกาลเรื่องนี้กระทรวงศึกษาเราก็ต่อสู้กันมานานไม่ใช่ไม่ได้ต่อสู้ แต่กระทรวงศึกษาธิการครับเป็นผู้อนุมัติโดยสกอหรือว่าสภาอุดมศึกษาแห่งชาติ นะครับเขาจะเป็นผู้อนุมัติให้เราเขาไม่อนุมัติเขาไม่ให้ แต่ที่เขาเราไปต่อรองเขาก็คือว่าถ้าลูกๆเรียนทั้งหลายเรียนจนจบปริญญาเก้าเนี่ย ลูกก็สามารถที่จะไปยื่นเรื่องที่สกอ นะครับเพื่อที่จะขอ อนุมัติในเรื่องของปริญญาเอก แล้วเขาก็จะให้เราทำ ดุษฎีนิพนธ์เป็นเล่ม แล้วก็ตรวจ ถ้าถ้าทางสกอตรวจผ่านก็เสนอเข้าที่ประชุมของมหาเถรสมาคมเพื่อที่จะให้ความเห็นชอบอันนี้คือขมวดปิดท้ายเอาไว้ในพรบของเราซึ่งก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้ก็ขอแจ้งคร่าวๆเอาไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากว่าผ่านแล้วอะไรยังไงครูก็คงจะต้องออกไปตามโรงเรียนไปตามกลุ่มต่างๆเพื่อที่จะชี้แจงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเท่าที่ได้ยินได้ฟังจากท่าน ผู้กล่าวรายงานท่านผู้อำนวยการสำราญรัตนพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด ที่นี่เนี่ยมีวัตถุประสงค์ถึงหกข้อ ในการจัดงาน ที่อื่นที่ครูไปมีแค่สี่ข้อ ก็ อยากจะให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งหกข้อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อที่จะให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือ นะครับในองค์กรของปริยัติของเรา นะครับให้เกิดความร่วมมือความสมัครสมานสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลาย และก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ยกย่องในเรื่องของความสามารถพัฒนาความรู้ ให้มีประสิทธิภาพทัดเทียมกับที่อื่นๆให้ได้มาตรฐาน และก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงออกเป็นเวทีในการแสดงออกของพวกลูกๆสามเณรทั้งหลาย นะครับได้มีเวทีแสดงออกได้มีเวทีในการได้มาเห็นแล้วก็เกิดความคิดใหม่ๆแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์งานต่างๆของเราให้องค์กรอื่นๆให้บุคคลภายนอกได้รับรู้รับทราบ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหกประการนี้ครูเชื่อแน่ว่า คณะกรรมการจัดงานที่ตั้งเอาไว้คงจะต้องประสบผลสำเร็จและขอให้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับ แต่ที่ได้ยินได้ฟังมาก่อนที่จะมา รู้สึกซาบซึ้งและก็นมัสการ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้เจ้าอาวาสวัดอารามมงคลพระคุณท่านพระครูพระปริยัติโพธิธรรมท่านมีหัวจิตหัวใจนะครับถึงแม้ว่าหลายๆอย่างมันไม่ได้พร้อมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับที่อื่นๆแต่ทุกอย่างอยู่ที่หัวใจนะครับถ้าเรามีหัวใจที่สู้หัวใจที่พร้อมที่จะทำงานทุกอย่างมันก็ทำได้ทั้งหมดนะครับดังที่เราได้เห็นทุกวันนี้ นะครับขอบพระคุณไปยังลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครู นะครับที่ได้ช่วยกันนะครับให้งานนี้เกิดขึ้นและก็งานนี้สำเร็จ ขอบพระคุณกับคณะผู้ดำเนินโครงการนะครับที่ช่วยให้งานออกมาในรูปร่างลักษณะที่น่าภาคภูมิใจเช่นนี้และก็นมัสการขอบพระคุณลูกเณรทุกๆท่านนะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการในวันนี้ทุกๆรูปนะครับสุดท้ายนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วล่ะครับในนามของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านพันตำรวจโทพงศ์พรพรามเสน่ห์นะครับก็ ขออนุญาต เปิดโครงการแข่งขันมหกรรมทักษะทางวิชาการ ของโรงเรียนกลุ่มพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษากลุ่มที่สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ บัดนี้นมัสการขอบพระคุณขอบคุณครับ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านสิทธาบุญหงส์ครับ ผู้บริการกองพุทธศาสนาได้ รับ ของที่ระลึกจากท่านพระเดชพระคุณครับ ขอเรียนเชิญท่านสุทธิชัยอิงคายะกุล ผู้บริการ พระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามครับ ขอเชิญท่านสำราญรัตนพันธ์ ผู้บริการ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขอเชิญท่านวสิทธิ์วงตลาด ผู้บริการ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมครับ เรียนเชิญตัวแทนจาก สำนักงาน พุทธศาสนาจังหวัด กาฬสินธุ์ครับ ตัวแทน จากสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขอเชิญนายเดชาละลี